ทานทั้งหลายสำหรับวันนี้ <c oughs> ก็จะพูดถึงมหาปฏิปทานาสูตรในข้อที่ว่าดิธิยาบทคำบริยาบทนี่แปลว่าการเคลื่อนไหวตามพระบาลีขอพระบาลีมาอ่านให้ฟังก่อนพระบาลีต้องกล่าวว่าดูก่อนวิสุทธ์ทั้งหลาย พออื่นยังมีอยู่อีกพิกษุเมื่อเดินอยู่ก็รู้ชัดว่าเดี๋ยวนี้เราเดินอยู่เมื่อยืนอยู่ก็รู้ชัดว่าเดี๋ยวนี้เรายืนอยู่หรือมันนั่งอยู่ก็รู้ชัดว่าเดี๋ยวนี้เรานั่งอยู่เมื่อนอนอยู่ก็รู้ชัดว่าเดี๋ยวนี้เรานอนอยู่เมื่อเธอนั้นเป็นผู้ตั้งกายไว้แล้วอย่างใด ก็ย่อมรู้ชัดอาการอย่างนั้นดังนี้พิสุทั้งหลายย่อมพิจรารณาให้กายภายในกายบ้างย่อมพิจรารณากายในกายเห็นในเห็นกายภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นกา,ายในกายทั้งภายในและภายนอกบ้างย่อมพิจารณาธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง ย่อมพิจรารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้างย่อมพิจรารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายบ้างหรือมีสติอยู่ว่ากายมีอยู่ข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าเกีดรเธอนั้นเพียงแต้สักว่ารู้เพียงแต้สักว่าเป็นที่อาศัยที่ระลึกเธอย่อมไม่ติดจยูด,ด้วย ย,มมย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุย่อมพิจารณาหิ้งกายในกายเนียงเน,งเนงอยู่อย่างนี้ <c oughs> นี่สำหรับข้อนี้ตามพระบาลีท่านแสนแดงออกเห็นชัดในด้านอิติยาบท <c oughs> ว่าเราจะนั่งอยู่ก็ดีเราจะยืนอยู่ก็ดี เราจะเดินอยู่ก็ดีเราจะนอนอยู่ก็ดีท <c oughs> ั้งนี้ก็ขอให้ทราบว่าเวลานี้เราทำอะไรอยู่เป็นอนันว่าองค์สมเด็จพระบรมครูมีความประสงค์ให้ใช้สติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์การฝึกอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็เป็นการฝึกสมาธินั่นเอง สมาธิประวกการตั้งใจและบางท่านอาจจะมีความสงสัยว่าทำไมการนอนก็ดีการนั่งก็ดีการยืนก็ยืนก็ดีการเดินก็ดีทำไมมันจะจึงเป็นประโยชน์กับการเจริญสมาธินี่คำว่าสมาธิเดียกการตั้งใจเรือการนึกขึ้นม้ได้ไอ้การตั้งใจนี้ก็เรียกว่าการทรงตัวเอง ทรงจิตไว้ในอาการที่เราทรงอยู่เวลาเราเดินเรารู้ว่าเดินแล้วก้าวเท้าซ้ายรู้ว่าก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวากรู้ว่าก้าวเท้าขวาก้าวเท้าสั้นหรือยาวก็รู้ว่าก้าวเท้าสั้นหรือยาวจะเดินไปข้างหน้าก็รู้ว่าเดินไปข้างหน้าจะถอยมาข้างหลังก็รู้ว่าถอยมาข้างหลัง นี่ไปไปมา,มาไปได้เอาสัมปชัญญะเขามาบวกเขาอีกแล้วเป็นอนว่าองค์สมเด็จพระประทีบแก้วให้ทำสติทรงจิตไว้ว่าเราควรจะรู้เวลานี้เราอยู่ในสภาพเช่นไรด้วยการเดินการยืนการนอนการนั่งเรามีเป็นปกติแต่ถ้าว่าจิตของเราลืมคิดท่านเคยคิดไาหรือเปล่า ขณะที่เดินอยู่ท่านมีความรู้สึกว่าเวลานี้เราเดินท่านเคยคิดบ้างไหมหรือว,ว่าเรานั่งอยู่เรามีความรู้สึกว่าเวลานี้เรานั่งเดินนอนเดินดยืเดินยืนก็เหมือนกันโ <c oughs> ดยมากเราไม่ได้เอาจิตเข้าไปคิดในเรื่องนี้เป็นสำคัญเราทำความรู้สึกอยู่อย่างเดียว ว่านั่งคือเราจะนั่งเพื่อทำธุระคิจอย่างใดอย่างหนึง่งหรือว่าเราจะยืนเพื่อทำธุระคิจอย่างใดอย่างหนึง่งเราเดินเพื่อไปธุระที่ไหนเรานอนเพื่อพักผ่อนร่างกายความรู้สึกมันรู้สึกตอนปลายไม่ใช่ตอนต้นไม่ใช่รู้ว่าเรายืนเราเดินเรานอนไปรู้สึกเอาตอนธุระที่เราจะพึงทำ อันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นว่าอารมณ์อย่างนี้ของท่านและบรรดาพวกเราทั้งหลายยังอยากอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูยังได้ทรงแนะนำให้ใช้เวลายืนเวลาเดินเวลานอนเวลานั่งให้ทำความรู้สึกไว้ด้วยว่าเวลานี้เราทำอะไรนี่เป็นจุดแรก ถ้าเราคิดได้อย่างนี้ก็ชื่อว่าอารมณ์ฝึกการในสมาธิในลักษณะเองการเคลื่อนไหวของทางร่างกายคราวนี้เราก็มาพูดเรื่องการเดิน <c oughs> เอาการเดินก่อนการเดินนี้เรียกกันว่าจงกรมที่บรรดาท่านพุทธบริษัทต่างหลายมาจะสงสัยว่าจงกรมนี่เขาทำยังไงความจริงคําว่าจงกรมนี่เขาแปลว่าเดิน เวลาเดินจงกรมแล้วต้องตั้งท่าแบบไหนบ้างล่ะต้องใช้เนื้อที่ยาวเท่าไรใช้เนื้อที่กว้างเท่าไรแล้วเดินแบบไหนมันจึงจะถูกนี่เคยได้ฟังบรรดาท่านพุทธบริษัททังหลายมาถามก็อยู่เสมอ <c oughs> ว่าในที่บานสถานท่านอาจารย์ท่านแนะนำว่าต้องเดินแบบนี้มันถึงจะถูก ต้องเดินแบบนั้นต้องใช้หน้าที่กว้างเท่านี้ใช้หน้าที่กว้างเท่านั้นนับว่าตามพระบาลีในมหาสติปัฏฐานาสูตรอ่านให้ท่านฟังแล้วไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าจะวางท่าไว้เลยไม่ต้องเดินท่าไหนมันถึงจะถูกนี่พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกบอกแต่เพียงว่าถ้าเราเดินเราก็รู้ว่าเราเดิน เรายืนเราก็รู้ว่าเรายืนเรานั่งแล้วก็รู้ว่าเรานั่งเรา,รเรา,น,เรานอนแล้วก็รู้เรานอนตอนนี้ท่านเรียกว่าสมถภา,าวนานี้ถ้าเราเดินกันอยู่ก็ขอตอบท่าง่ายๆว่าจงกรมนี่แปลว่าเดิน <c oughs> <c oughs> ก็คือเดินแบบปกติธรรมดาน,นั่นเองไม่ต้องไปตั้งท่ายกยกอย่าง ก็ทำท่าจะยกมั่งจะย่างมั่งจะย่องมั่งอะไรทานนี้ไม่ต้องถ้าคืนทําแบบนั้นแล้วก็ไม่ทันกินพระพุทธเจ้ามีความประสงค์อย่างเดียวว่าถ้าเราเดินอยู่จงรู้ว่าเวลานี้เราเดินทําสติสัมปชัญญะของเราให้มันทันนี่จะใช้พื้นที่ยาวเท่าไรกว้างเท่าไรไม่จํากัด เราพอใจเท่าไรแล้วก็ใช้พื้นที่เท่านั้นหรือว่าเรามีพื้นที่เท่าไรเราก็ใช้เท่านั้นถ้าเรามีที่เฉพาะในห้องนอนของเราแล้วก็เดินในห้องนอนของเราก็าใช้ได้เดินกลับไปกลับมากลับมากลับไปเวลาจะเดินก็จงทําสติฉับสัมปชัญญะให้รู้ว่าเวลานี้เรากําลังเดินอยู่นี่เฉพาะเรื่องนี้นะเวลานั่งก็เหมือนกันนอนยืนก็เหมือนกัน วันนี้เราจะซ้อมเรื่องกันเฉพาะเดินอย่างเดียวในตอนนี้ถ้าเราจะเดินให้ดีเราจะทำยังไง <c oughs> ถ้าจะเดินให้ดีเราก็รู้ว่าขณะนี้เราเดินขณะที่เราเดินนั่นก็ควรจะใช้กรรมาฐานกองใดกองหนึ่งที่เรากำลังจเจริญอยู่ใช้ควบคู่กันไปด้วย เช่นเราจเจริญพุทธานุสติกร,รมาฐานก้าเท้าแรกก็พุทธเก้าเท้าที่สองก็โทแล็เดินแบบธรรมดาธรรมดาการเดินแม้แต่เดินไปธุระเดินไปบินณฑบ,บาตเดินไปทำกิจการงานก็ควรใช้อารมณ์นี้ไว้ด้วยเพื่ออารมณ์จิตไม่ว่างจากขุศลให้มันรู้ทั้งเดนินรู้ทั้งคำบารณา ตอนนี้สมมติว่าถ้าเรายังภาวนาไม่ถนัดหรือว่าเราเป็นคนใช้พิจารณาเป็นสำคัญเราก็ต้องการจะฟังธรรมะข้อใดข้อหนึ่งที่กำลังศึกษาที่กำลังไข่้อวรที่กำลังพิจารณาอยู่แล้วก็เอาธรรมะขอ,องค์สมเด็จพระบรมครูเพราะสมัยนี้มีเครื่องอุปกรณ์ใช้มาก <c oughs> ใช้เครื่องบันทึกเสียงสะพายไปด้วยเราจะฟังอะไรขณะที่เดินแล้วก็เดินฟังไปด้วยเดินไปรู้ว่าเราเดินหูเราก็รู้ได้ยินเสียงใจเราก็นึกทราบรู้ว่าเสียงนั้นพูดว่ายังไงพร้อมกันไปนั้นถ้าเราฟังเสียงธรรมโดยเฉพาะว่านี่เป็นเสียงธรรมที่เราต้องการ เราหูเรารู้เสียงอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ชื่อวจิตของท่านก็มีสมาธิจากการฟังเสียงถ้าเรารู้จากการเดินด้วยกช,ชื่อว่ามีสภาธิสมาธิในฐานะที่เราเป็นผู้เดินไปด้วยนี่เป็นอันว่าสมาธิเราได้ถึงสองจุดแต่หากว่าเราจะไม่ใช้อย่างนั้น เราใช้เสียงที่มีการพิจารณาเป็นสำคัญในด้านมิปัสนายญาณหรือว่าในด้านสมถภาวนาขณะที่เราฟังเสียงนั้นแล้วก็ไข้ควรไปตามเสียงนั้นด้วยช่วยให้มีความรู้สึกเห็นจริงเห็นจังตามธรรมะส่วนนั้นอย่างนี้ก็จะได้ผลในการพิจารณาเป็นอันว่าการเดินของเรา ถ้าเราไม่ภาวนาอะไรเลยก็รู้จักการเดินยะก,การเดินหรือการนั่งการนอนการยืนให้จิตรู้อยู่ถ้าเราต้องการกำไรในส่วนนี้เราก็ภาวนาไปด้วยเราก็พิจารณาไปด้วยกรรมฐานกองใดท่านได้จากการเดินกรรมฐานกองนั้นเสื่อมยาก หาว่าบรรดาแต่พุทธบริษัทถ้าจะนั่งอยู่หรือนอนอยู่หรือยืนอยู่ก็เหมือนกันแล้วก็ใครควรพระธรรมกรรมฐานนิองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ด้วยไม่ใช่รู้แต่นั่งแต่นอนแต่ยืนแต่เดินแต่ความจริงพระพุทธเจ้าสอนตอนนี้ให้รู้จํากัดเฉพาะว่ารู้ยืนรู้ดอนรู้เดิน,ร,ดนรู้นอนรู้นั่งพระพุทธเจ้าสอนไม่มาก ตอนนี้ถ้าจะพูดกันแค่นี้อย่างเดียวก็จะเป็นเรื่องสั้นสำหรับท่านไปเพรเดี๋ยวจะไปเดินเฉยๆก็จะเสียเวลาเปล่าเพราะว่า,ากรรมฐานาข้อคิดกว่าจะถึงมันก็อยู่นานถ้า <c oughs> วันนี้ยังไงยังไงมันก็ไม่ถึงแน่ในข้อตอนปลายเป็นอันว่าขอให้ท่านทั้งหลายจงเอากำไรในการเดินอยู่ก็ดี ในการนั่งอยู่ก็ดีในการนอนอยู่ก็ดีในการเยืนอยู่ก็ดีด้วยการพิจารณาหรือภาวนาสมถกรรมฐานวิปัสนากรรมฐานไปด้วยตัวอย่างพระบาทสมเด็ดพจพระเจ้าอ,อยู่หัวราชการปัจจุบันที่พระองค์เองทรงเคยทร u ตัดว่าเวลาผมเดินไปไหนว่างจากกิจ ผมจะเดินเวลาหนึ่งชั่วโมงผมก็เ,เทปสะพายไปด้วยเปิดเทปฟังฟังสองหน้าฟังไปฟังรู้เรื่องแล้วก็ทรงคิดตามด้วยถ้าต้องการเดินสองชั่วโมงก็ฟังเทปสี่หน้านี่พระองค์ทำอย่างนี้ในเวลาที่พระองค์ทรงว่างอยู่ พระองค์เวลาประทับนั่งหรือประทับนอนพระองค์ก็ทรงเปิดเทปฟังเพื่อจิตไม่ว่างจากกุศลนี่สำหรับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนถ้าจยาพูดกันไปเรามีกำไรมากกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะว่าพระบาทสมเด็จ,จยู่หัวมีพระราชภาระมาก กว่าจะมีภาระว่างใช้กำลังจิตได้จริงๆก็แสนยากใช้เวลาตอนดึกสำหรับพวกเราเราพุทธบริษัทมีเวลาตลอดวันยิ่งเวลานี้งานก่อสร้างหมดไปแล้วจะเหลืออยู่ก็เป็นภาระกิจของช่างเราจะมีงานอะไรบ้างก็เล็กๆน้อยๆเวลานั่งอยู่ก็ดียืนอยู่ก็ดีนอนอยู่ก็ดีเดินอยู่ก็ดี เราก็ควรจะฟังเสียงธรรมะไปด้วยหรือว่าถ้าไม่ฟังเสียงธรรมะก็ใช้เวลานั้นพิจรารณาหรือภาวนาไปด้วยอย่าปล่อยกำลังใจของเราให้ว่างอยู่โดยไร้ประโยชน์ถ้าจิตของท่านว่างอยู่จากการภาวนาและพิจรารณาก็ถือว่าท่านขาดทุนเพราะเวลาของท่านมีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งอิทธิบาทส เจรณะสิบห้าบารมีสิบเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะที่มีความสำคัญที่สุดก็คือบารมีสิบระการต้องให้ติดใจบรรดาทนานหลายอยู่เป็นปกติแล้วควบคุมด้วยอธิบาตสี่ราการและมัตตวางด้วยเจรณะสิบห้า ถ้าจิตคนท่านหลายทรงอยู่อย่างนี้แล้วท่านจะใช้คำภาวนาหรือพิจารณาอะไรก็ตามความรู้สึกจะเป็นสมาธิได้ง่ายและอารมณ์ของวิปัสสนาญาณก็จะแจ่มใสผลประโยชน์จะพึงเกิดกับท่านตอนนี้เราก็มาหังกันว่าทิฏฐิยาบทที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่าในขณะที่เรานั่งอยู่ก็ดี เรายืนอยู่ก็ดีเราเดินอยู่ก็ดีเรานอนอยู่ก็ดีนอกจากจะมีจิตกำหนดรู้แล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วทรงแนะนำในด้านวิปัฒนายานไว้ด้วยเป็นอันวา่าการรู้ยืนรู้เดินรู้นอนรู้นั่งนี่เป็นสมถะภาวนาตัวทรงอารมณ์รู้เป็นตัวสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิก็ใช้ปัญญาพิจารณาไปเลย เหนกล่าวว่าพิสุย่อมพิจารณาหิ้งกายในกายบ้างภายเปนภายในบ้างพิจารณาหิงกายในกายเป็นกายภายนอกบ้างก็หมายความว่าดูตัวเราเองบ้างดูตัวของบุคคลอื่นบ้างดูตัวเราเรียกว่าพิจารณาในในกายของเรา ถ้าดูบุคคลอื่นก็ชื่อว่าพิจรารณากายของบุคคลอื่นด้วยว่ากายภายนอกใหนกล่าวว่าย่อมพิจรารณาให้งกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบา้างเพราะดูทั้งกายเราและกายเขาดูตรงนี้โดนตรงไหนกัน,น,นถ้าเราจะดูด้านสมถะภาวนาก็เห็นว่าร่างกายนี้เต็มบริความสุขปรก เมื่อาการสามิบสองมิวจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันเต็มบริความสุขรกนี่ดูแบบสมถภาวนาและร่างกายนี้จะมีความตายเป็นที่สุดไม่สามารถจะส่งอยู่ได้ทั้งกายเราและกายเขาตอนนี้ถ้าดูแบบธรรมดาก็ดูว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยอนิจังหาความเที่ยงไม่ได้ ร่างกายเป็นทุกขังเป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายเป็นอนัตตามีความตายเป็นอดีตอย่างนี้มันเป็นธรรมดาของร่างกายซึ่งไม่มีใครจะสามารถหลีกเลี่ยงไปได้นี่กล่าวต่อไปว่าย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างนี่ให้พิจารณาว่าร่างกายของเราในตอนแรก ออกจากคันมารดามันเล็กนี่ต่อมามันเกิดขึ้นมันมีอาการเพิ่มเติมในอวัยวะภายในหมายความว่าสร้างอวัยวะภายในที่มันมีอาการส2บสองครบมันค่อยๆโตขึ้นทีละน้อยละน้อยนี่แสดงว่ามันไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงจริงๆมันก็ต้องเป็นเด็กอยู่อย่างนั้นนี่เป็นอันว่าร่างกายไม่สมสภาพมันโตขึ้น นี่ก็กล่าวต่อไปว่าย่อมพิจรารณาเห็นเป็นธรรมดาว่าร่างกายมันเสื่อมไปบ้างนี่เป็นว่าร่างกายนี่ตามธรรมดาของมันมันมีความเจริญขึ้นจากความเป็นเด็กแ้าพร้อมกันนั้นมันก็มีความเสื่อมเสื่อมตรงไหนเพราะว่าของเก่าหมดไปของใหม่เข้ามาแทนที่ ในขณะที่เป็นเด็กถ้าไม่มีอาหารเข้ามาหล่อเลี้ยงมันก็ตายแต่ว่าที่มันไม่ตายเพราะมีอาหารใหม่เข้าไปหล่อเลี้ยงแต่ความจริงของเก่ามันก็เสื่อมสลายไปของใหม่เข้ามาแทนที่นี่เรียวมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็เสื่อมไปมันเกิดขึ้นมาความเกิดกับความเสื่อมขึ้นมามีพร้อมๆกัน เมื่อของใหม่เข้าไปของเก่าหมดไปนี่ของใหม่ทําให้เกิดของเก่าทําให้เสื่อมนี่เป็นตอนเด็กนี่มาถึงความเป็นผู้ใหญ่เมื่อร่างกายเราเข้าถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวที่ว่ามันจเจริญเต็มที่แล้วตอนนิบไปมันก็เริ่มมีความเสื่อมถอยหลังลงไปมีความฟุโซมลงแก่ลงไปทีละน้อยละน้อยนี่เป็นาการเสื่อมอย่างนี้ท่านบอกว่าให้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของมัน ไม่ใช่เรื่องที่เราจะเป็นเจ้าขี้เจ้าการเข้าไปบังคับว่าจงยาแก่จงยาเสียมจงยะเริงขึ้นเป็นปกติถึงแม้ว่าเราจะคิดอย่างนี้เราจะทําอย่างนี้มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะธรรม,ดา,าม,มดามันเป็นอย่างนั้นเมื่อธรรมดามันเป็นอย่างนั้นแล้วก็ทําใจไปนอุเบกขาว่ามันจะ,จะเจริญขึ้นก็เรื่องของมันมันยาเสื่อมไปนี่มันก็เรื่องของมัน แต่พระองค์ทรงตัดต่อไปว่าย่อมพิจารณาเห็นธรรม a า d คือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปภายในกายนี่ถือว่าความเกิดขึ้นก็ดีความเสื่อมไปก็ดีมันเป็นปกติธรรม a าของมันเราไม่ยุ่งตัวไม่ยุ่งเขาเรียกว่าสังขารุาปเกขาย,ยาน <c oughs> หรือว,ว่าวางเฉยในร่างกายนั้นเสีย อนนี้เมื่อธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนั้นมันจะเจริญก็เชิญเจริญขึ้นมันจะเสื่อมก็เชิญมันเสื่อมมันเป็นเรื่องของมันถ้าพูดว่าเรื่องของมันถ้าเราจะกล่าวว่าถ้าเราคําว่าเรานี่มันเป็นใครก็ต้องตอบว่าเราคือจิตที่เข้ามาศส่กายอยู่ชั่วคราวเท่านั้นร่างกายเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราว ในร่างกายไอ้บ้านหลังนี้มันมีความเสื่อมเป็นปกติเราก็ย่อมรู้ในการเสื่อมก็คิดว่าอาการเสื่อมเข้ามาอย่างนี้มีเป็นธรรมดาในไม่ช้ามันก็จะพังนี่ต่อไปต้องกล่าวว่าก็หรือสติว่ากายนี้มีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอเท่านั้นแต่ว่าเพียงแต่ศักแต่ว่าเป็นที่รู้อยู่ นี่หมายความว่าองค์สมเด็จพระพู้มีพระพคาจ้าให้วางภาระในกายเสียเพราะเจ้ากายนี้มันเหมือนกับตุกตาที่วางอยู่ข้างหน้าของเราเมื่อตัวตานี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวงเราเราก็ไม่สนใจอะไรมันคําว่าไม่สนใจในที่นี้ก็หมายถึงความว่าเราไม่ได้ผูกไม่ได้พันมันจนเกินไป มันจะทรงอยู่ก็เชิญทรงอยู่มันจะพังก็เชิญพังมันไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องของเรามีอย่างเดียวถ้าร่างกายทรงอยู่แล้วก็ทนุมบำรบุงเพื่อเป็นที่อาศัยเพื่อทางกําลังใจของเราให้บริสุทธิ์โดยรู้จากสภาวะตามความเป็นจริงฟังของท่านไปก่อนท่านกล่าวว่าเพียงเดียสัก,กว่าเป็นที่อาศัยเป็นที่ระลึก นั่นบอกว่าร่างกายนี้ให้มันเป็นที่อาศัยที่ระลึกเรามีความรู้สึกเท่านั้นท่านบอกว่าต่อไปว่าย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรด้วยและก็ไม่ยึดถืออะไรทุกอย่างในโลกเสียด้วยที่สุทั้งหลายที่สุย่อมพิจารณา็นกายในกายเนืองเนืองอย่างนี้นี่เมื่อสรุปความแล้วองค์สมเด็จพระบพิตรแก้ว ก็ทรงแนะนำให้บรรดาท่านทั้งหลายเห็นว่ากายนี้มีตามปกติมีความเสื่อมขึ้นในเบื้องต้นมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมขึ้นในทังกลางมีการสลายตัวไปนในที่สุดแล้วก็ทำจิตรู้สึกว่ามันเป็นของธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้มันเป็นแต่เพียงที่อาศัยของเราชั่วคราวเท่านั้น จงอย่าติดในกายเสียเลย <c oughs> ว่ากายนี่จะแก่ก็เชิญแก่กายแยพังก็เชิญพังแล้วนอกจากนั้นก็จงอย่าประยึดถืออะไรทั้งหมดในโลกด้วยคือเราไม่ยึดถือกายว่าเป็นเราเป็นของเราด้วยไม่ยึดถือทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกนี้ว่าเป็นเราเป็นของเราด้วย ทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เราหามาได้แล้วก็ถือว่าเป็นแต่เพียงเครื่องอาศัยโชคคราวในสมัยที่มีชีวิตอยู่เท่านั้นหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติท่านเรียกว่าสังขารูปเปกขายานคือวางเฉยในขันห้า เมื่อวางเฉยในขันห้าจิตยอมรับนับถือกฎของธรรมดาความหวั่นไหวในขณะที่กายจะพังย่อมไม่ปรากฏแกจิตของเราความหวั่นไหวในเมื่อเราจะจากทรัพย์สินทั้งหลายหรือบุคคลเป็นที่รักก็ย่อมไม่มีในจิตของเราเพราะเรามีความรู้สึกอยู่ว่ากายเราก็ดีกายของบุคคลอื่นก็ดี มันไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่ของเขามันเป็นที่เป็นจุดที่อาศัยเป็นเรือนที่อาศัยเพียงชั่วคราวเท่านั้นแล้วก็เราละ่ะตาขืนเราจะมีร่างกายอย่างนี้ต่อไปความเดือดร้อนความเป็นทุกข์ก็ย่อมปรากฏอีกถ้าราวางภาระคือร่างกายเสียได้ตามธรรมบาลีที่กล่าวว่าเตสังวูปสมมสุขโข หนึงแปลเป็นใจความว่าการเข้าไปสงบก,กายนั่นชื่อว่าเป็นสุขก็หมายความว่าเราเป็นผู้ไม่มีกายเราเป็นผู้ไม่ยึดถือกายเราเป็นผู้ไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเราไม่มีความผูกพันในโลกทั้งหมดจะเป็นเราร่างกายของเราก็ดีร่างกายของเขาดีสัพพวัตถุก็ดี รวมความว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นเป็นนิจจังคือว่าเป็นโลกนี้มีอันที่ต้องสลายตัวไปในที่สุดเรามีอารมณ์ไม่ยึดไม่ถืออย่างนี้ถ้าเราจะกล่าวกันตามภาษาบาลีชัดๆก็สแสดงว่าองค์สมเด็จพระสงสวัสดิโสภาคให้เราจเจริญสกายทิฏฐิทำลายมานะทิฏฐิความถือตัวถือ,ต,ถอตน ความยึดถือร่างกายว่าเป็นคนเป็นสัตว์เสียหมดตามที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดากล่าวว่าท่านผู้นั้นทําลายอวิชชาคือความโง่สิได้เมื่อทำได้ถึงจุดนี้ก็สแสดงว่าท่านหลายมีจิตเข้าถึงความเป็นอรหัตผลชื่ว่าเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาอรหบบันดาบรรดาเพื่อนพิสุทั้งหลายโดยทุนนา สำหรับเวลาที่จะแนะนำกันในวันนี้ก็หมดหลงแล้วต่อเปนี้ไปขบรรดาท่านหลายพยายามทรงกายตามอัธิยาศัยของท่านจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้และจงทำจิตใจของท่านให้ทรงสติสัพพัญญะตามโธรทำคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสมมา,าสมุทัเแก้าทรงสอนไว้ เป็นไปตามอัติยาสัยของท่านจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นสมควรสวัสดี